มาดูกันค่ะว่า 1 วันกับงานหนังสือของเรา เราทำอะไรกันบ้าง กว่าจะมาถึงหน้างานก็ถือว่าสู้ชีวิตมากๆเลยเพราะว่า ตลอดระยะทางที่นั่งมาMRT นี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้เข้างานนะ คนก็คือ เต็มคาราเบลแล้วสิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือ เอาหนังสือที่บ้านที่เราไม่ได้อ่านแล้วนะคะ เอามาบริจาคใส่กล่องบริจาคในงานนี้นะคะ นี่ทุกปีเราจะทำแบบนี้ทุกปีเลย ต่อไปก็คือการช้อปปิ้งค่ะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนซื้อหนังสืออะไรพวกนี้ คือไปหลายบูธมาก แต่ด้วยความที่คนเยอะเราก็คงไม่สะดวกที่จะถ่ายเท่าไหร่พอให้พอเห็นสังเขป ต่อไปก็เป็นการกินข้าวเที่ยงนะคะ ก็มาที่ร้านเชสเตอร์กิลค่ะ เราก็นั่งกินคนเดียวนะคะ <laughs> โชคดีที่ตอนไปเรายังมีที่นั่งแบบว่าให้นั่งกินได้นะคะ คนเยอะมากๆ เสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปเล่นเกมกันต่อนะคะ ในงานจะมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยอย่างเมื่อกี้นี้ก็ crossword และอันนี้ก็คือเป็นการแลกหนังสือนะคะ เขาจะให้เราเอาหนังสือของเรามาห่ออย่างนี้นะ แล้วก็เขียนเหมือนว่ารีวิวหนังสือของเรา จากนั้นเราก็เอาหนังสือของเราเนี่ยไปวางไว้บนชั้นที่เขาเตรียมไว้ แล้วก็หยิบหนังสือที่อยู่บนชั้นนะคะ กลับมาก็คือแลกหนังสือกันนั่นเองแล้วมาลุ้นกันนะคะว่า สิ่งที่เราหยิบมานั้นคืออะไร เน้นเป็นมังงะนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราชอบอ่านมังงะมาก นี่ก็เป็นเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ แล้วก็เดินเรื่อยเปื่อยเฉยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ นานๆนะคะ นานๆทีจะได้มางานอย่างนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งพักแล้วก็นั่งอ่านหนังสือต่อค่ะ อ่านเสร็จแล้วไม่โดน เราก็เอามาบริจาคต่อค่ะ <laughs> แล้วเพื่อที่ ทำให้เราหาบูธสำนักพิมพ์ได้ง่ายขึ้นเนี่ย เขาก็จะมีตัวอักษรใหญ่ๆอย่างเงี้ยแปะอยู่ เราสนใจไปบูธไหนตัวอักษรไหน เราก็เดินเข้าซอยนั้นไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขนหนังสือกลับบ้านแล้วพอแล้วค่ะ หมดตูดแล้วค่ะ ก็บ๊ายบายค่ะ